สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐานิตา คงเซ้ง จะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อ Construction Management Guidelines to Minimize On-Site Change in Bamboo Architecture Projects ปัจจุบัน ไม้ไผ่กำลังเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมในงานก่อสร้าง สามารถนำมาเป็นโครงสร้างหลักและโครงสร้างรองของสถาปัตยกรรมได้หลากหลาย ซึ่งในงานก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่ มักพบปัญหาที่ส่งผลกระทบต่องบประมาณ ระยะเวลา และคุณภาพในงานก่อสร้างมากกว่างานก่อสร้างทั่วไป การก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่ไม่อาจคาดเดาได้เนื่องจากจะมีการเปลี่ยนแปลงและปรับเปลี่ยนรูปแบบเกิดขึ้นตลอดเวลา บทความนี้จึงมุ่งเน้นศึกษาปัญหาและผลกระทบที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับการก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่ และหาแนวทางการบริหารงานก่อสร้างที่สามารถลดปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ การก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่จะต้องควบคู่ไปกับการบริหารงานที่ดี เพื่อให้สามารถดำเนินโครงการตามแผนที่วางไว้ และช่วยให้สามารถดูแลการก่อสร้างให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยงานวิจัยนี้มีกระบวนการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาปัจจัยเรื่องงบประมาณ ระยะเวลา และคุณภาพการก่อสร้างที่เกี่ยวกับการบริหารงานก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่ สอง ศึกษาปัญหาที่เกี่ยวกับการบริหารงานก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่ สาม เสนอแนวทางการบริหารงานก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่ให้มีประสิทธิภาพตามงบประมาณ ระยะเวลา และคุณภาพที่โครงการกำหนด ซึ่งพบว่าในการก่อสร้างสถาปัตยกรรมไผ่จะเน้นไปที่ประสบการณ์ความชำนาญ จึงยังไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจน จึงนำเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาดังนี้ หนึ่ง จัดทำแบบก่อสร้างให้มีรายละเอียดครบถ้วน สอง ตรวจสอบอุปกรณ์ทุกชิ้น สาม จัดการประชุมและทำเอกสารรายงานทุกครั้ง สี่ จัดทำแผนโครงการ ห้า ตรวจสอบคัดเลือกวัสดุ ทำการเผื่อวัสดุและจัดอบรมวิธีการใช้งานเครื่องจักร หก จัดหาผู้ก่อสร้างที่มีประสบการณ์และจัดอบรมก่อนทำงาน เจ็ด คัดเลือกผู้ควบคุมงานที่มีความชำนาญ แปด ตรวจสอบงานก่อสร้างเป็นระยะ